เออสู้อีกสู้อีก
อ้าวสู้สู้สู้โอ้โห
เออ
สู้แบบกระเพกกระเพกนี่แหละเอ
เออ
อ
มาแทนค่ะวันนี้มาแทน
เอาเอา เอา เอาน่าจะ ยังยัง ไหวไหม เออ ครับ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านเกษตรอำเภอเมือง
เพชรเป็นสิบหกสิบเจ็ดหนึ่งอีสานรักอำนาจ สิบแปดไกลทอง ซุปเปอร์บอล สิบเก้าธนูทองเพชรเอก ยี่สิบโชคฤาษีกุ้งอีสานเดี๋ยวแจ้งไว้ที่ยี่สิบก่อนเดี๋ยวค่อยไล่เรียงต่อนะคะ
มาดูยักษ์ใหญ่คู่นี้ครับบนเวทีครับ
เออดูยักษ์ใหญ่ก่อนดูยักษ์ใหญ่ก่อนสามยก
ดูเททิ้งหัวเข่า
โอ้ย
แดงนี่จากหัวไม้แก่นนะครับ น้ำเงินนี่จากบ้านคำแคนครับ ตาลสุกนะครับบ้านของรุ่งราวีนะครับ วันนี้พ่อกรครับส่งเข้าประกวดครับ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ค่ะหนึ่งหมื่น ว่ากันที่สามยกนี่
อยู่บ้านเดียวกับทางตวนเป๋เกียรติคมสิงห์นั่นแหละ เออดูครับนี่ ทีมงาน
ไลออน เอ็มสิบหก
โอ้โหดูเข่า เข่าเข่า
โอ้ ไลออน เอ็ม สิบหกกับสามยกหนึ่งหมื่น
เอา เอ็ม สิบหกรัวเข่าแล้ว
เอาเลย
เอ็ม สิบหก มาเป็นปืน นี่ครับ เออ
โหมดรุ่นใหญ่
มาเป็น
รุ่นใหญ่ โอ้ย
ปืนกลทางอิสราเอลแล้วดูแหม ศอกศอก มาเป็นทั้งบนทั้งล่างเลยครับ แหม เอ็ม สิบหกปอนด์มวยไทย
ยกที่หนึ่งนะคะ ตีไปกับหนึ่งหมื่น ไลออน เอ็ม สิบหก
ไลออน
ใส่กันที่สามยกค่ะ
ไลออนอย่าให้เสียชื่อไลออนสิงโต
อ่าชื่อไม่ธรรมดาทั้งคู่ละทั้งไลออนทั้ง
เอ อ
เอ็ม สิบหกละเออ
เออเอาดูเสียบตีเท
โอ้
เอา ไลออนลุกลุกช้าๆเหมือนเหมือนสิงโต เอาเข่า โอ้ เอามาดูครับ สัญญาณอยู่กับคุณวิหกครับ อ้าวดูตีดูว่ายังไงครับเทเข้าเชือกเลย แหม อ้าวไลออนไลออนยังสู้อยู่ เออ
มายกสองครับ ไลออน เอ็ม สิบหก
เอ็ม สิบหก
ยกสอง
รัวต่อ เอ็ม สิบหก รัวต่อ
เออลูกใหญ่หมื่นหนึ่งนะ
รัวต่อ โอ้ หมวดโองบอกว่าเอาละเอาละบอกละ
เอาละเสียบเสียบลากวันที่ยี่สิบมกราขึ้นมาเลยดิ
อ้าว
เออ เอายกสอง
เอาละครับ
สี่พัน
ฉลามขาวติดต่อด้วยครับฉลามขาวติดต่อล็อก เจ้าหน้าที่การเงินคุณหมอสมควรด้วยครับ ทางด้านฉลามขาวครับ เอาครับทีมงานบุญยนต์ฟาร์มวันนี้ได้ลอยได้ยาว ความเก๋าอยู่ที่แดง จอมังกรฟาร์ม บุญยนต์ฟาร์ม ลูกพี่ของดาวรุ่ง ดาวรุ่งจอมพลิกล็อก ยกสุดท้าย
มาดูมาชม สี่พัน บาทกับยกสุดท้ายนะคะ ยอดยุทธเพชรมาวินผู้ต่อไปอยู่ในสภาพที่พร้อมฉลามขาวกับโกมินนะคะ
จะเดินเข้าไปขวาโดนถีบก่อนครับ ขวาได้แล้วตีได้ไหมโดนรวบเอวก่อน ยังตีไม่ถนัดครับ วันนี้เพชรมาวินพิทักษ์สายแววครับ แข้งขวา เพชรมาวินต้องเข้าให้ถึงเดินให้เร็วเอาแข้งขวาพอได้ ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับขยับต่อครับแข้งซ้ายไป เพชรมาวิน แต่ว่าร่างกายดีนะครับเพชรมาวิน อนาคตนี่เป็นมวยตัวใหญ่แน่นอนแหละครับ สูงยาวทีเดียว ทีมงานบุญยนต์ฟาร์มสั่งเดินสั่งออกแข้งแทงเข่า
บอกผลอย่างเป็นทางการนะคะ
เอาละครับอ่า ครับตอนสุดท้ายครับ อ่า ยอดยุทธปอมังกร
ขาวใหญ่ กับตาลสูงเนี่ยคนมวยหลาย เท่าที่ผ่าน ผ่านมาที่จัดผ่านมานะโปรโมเตอร์ของเราที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ
วันนี้ก็เยอะพอสมควรทีเดียว
ใช่ค่ะ เอายกสองครับ
ตลาดบิ๊กไนท์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยท่าน ผู้กองสารวัตรโลเงินนะครับ
เปรียบมวยค่ะวันอาทิตย์นี้เปรียบมวยนะตลาดบิ๊กไนท์นะ ยี่สิบสองยี่สิบสองตุลา ชกแปดธันวาครับตลาดบิ๊กไนท์อำเภอสำโรง เอายกสองยกสอง
พรุ่งนี้ก็ไปเปรียบที่อนุสาวรีย์อำเภอสว่างครับ
ครับ
เอ้าว่าไง
เอา
กระต่ายกระต่าย
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้ว
เออ
กระต่ายกระต่ายเพชรลำชี
ต่อไปเพชร ต่อไปเพชรแดงในวันเกิดในนั้น
เพชรลำชี เอาให้มันสมชื่อเพชรนะลำชีนะ
เออให้มันแข็งให้มันแกร่งให้มันกล้า
เออ เออ
เออ
มาสมชื่อเพชรลำชี
เออ
ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ ยังโดนอยู่
เออ
เอาคุณพ่อบอกว่าลุกเร็ว
ไหวไหวเออ
เออ ลุกสู้สิ
ใจบ่ได้ใจบ่ได้พอถือเหมือนว่า
อ่า อ่า
เออ เอา
คุณหมอหญิงคุณหมอหญิงด้วย
ครับ
เออ รับรองว่าคนเยอะแน่นอนคุณหมอหญิงวันนั้นไม่ต้องห่วง เออ หมอหญิงหมอหญิง
อ้าวยกสุดท้ายแล้ว
ใคร ใครไม่รู้สึกไม่สบายไปหาคุณหมอหญิงได้
โอ้ดีเจจอยช่วงนี้หาหมอบ่อยมากเลยเนี่ย
<laughs> โดยเฉพาะ
เออ
ตับไตไส้พุงนี่ไปหาคุณหมอหญิงได้
แมงมุมกัดกับห้องนั่นเนี่ยเออ อากี่แมงวันกับห้องนี้เนี่ยเสียงมัดกับห้องนั่นเนี่ยอยู่ใกล้ชิดคุณหมอกับช่วงนี้เออ เอายกสุดท้ายเลยเด้อยกสุดท้ายเลยเด้อ เออสองหนุ่มบนเวทีกระต่ายทองเพชรลำชี ผู้หนึ่งเป็นทองผู้หนึ่งเป็นเพชรเอาบ้างดู หนึ่งพันค่าน้ำมันรถ แดงก็ตาลสุมน้ำเงินก็เครื่องใน ไอ้วันเครื่องในส่งเข้าประกวดน้ำเงิน
เอาเอา
เอาเอา
เป็นลำทีเอา เอาจริงสิ
เอาแม่สู่แม่เครื่องในสู่แม่
เออ ชายต้องทนคนต้องสู้สิ
เครื่องในเหือดแม่เครื่องในเหือดแม่
เออ หัวใจต้องเสริมใหญ่เลย
โอ้
หัวใจต้องเสริมหน่อย
เออร่องใบบอกใบกระตานสูงนะเอาต่อตานสูงกับสู่แม่เออ
หัวเออ ใจต้องใหญ่กว่าตับนะ
เออ
เพชรลำชี
เอาจบซะสันว่าสัน
เออ เอาละครับสงครามสงบจบการต่อสู้ครับ
เออ เอาครับผมรอผลแป๊บหนึ่ง
ใช้ได้ครับเพชรลำชีนัดนี้ไม่ลงไปนอนครับ
เออให้ตัวหอดสามยกยังวะ
ถือว่าสอบผ่าน
อืม พัฒนาไปเอาไปที่กระต่ายทองทอใบเพชรนะครับ
ไปที่ เป็นกำลังใจ